เรื่องย่อหนังไทย เรื่องแควเสือ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ดารานักแสดง ครรชิต ขวัญประชา สุทิศา พัฒนุช ชนะ ศรีอุบล สุรสิทธิ์ สัตยวงศ์ เมตตารุ่งรัตน์ เยาวเรศนิสากร รัตนาภรณ์อินทรกำแหง น้ำเงินบุญหนัก สุวิน สว่างรัตน์ ศักดิ์สยามและแสนศึกศรีหราช เป็นลูกของพ่อเลี้ยงศิลป์และแม่เลี้ยงวันทิพย์แห่งปากน้ำโพ แสนศึกรับราชการกรมป่าไม้อยู่ในกรุงเทพ ศักดิ์สยามเป็นเพลย์บอย เที่ยวขึ้นเที่ยวล่องระหว่างกรุงเทพและปากน้ำโพ ทุกปีในเดือนตุลาคมจะมีงานแข่งเรือประเพณีที่วัดเกาะหงส์ตำบลบ้านเกาะ ในปีนี้ชาวพิจิตรได้นำเรือไกรทองมาท้าแข่งเดิมพันกับเรือหงทอง ผู้ใหญ่บุญกับพรรคพวกไปคะยั้นคะยอศักดิ์สยามขอให้รับเป็นกัปตันเรือแข่งหงทอง ครั้นถึงวันแข่งกว่าศักดิ์สยามจะมาถึงสถานที่แข่งเรือได้ก็ต้องผ่านการปะทะแข้งต่อแข้งกับลูกน้องของพ่อเลี้ยงโอบบุญทิ้งให้พวกผู้ใหญ่บุญกับพวกฝีพายคอยอยู่อย่างกระวนกระวาย ในขณะที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่ด้วยความเป็นห่วงศักดิ์สยามก็มาถึงเวลาที่ทามโฆษกประกาศการแข่งเรือคู่อาฆาตระหว่างหงทองสิงห์ร้ายแห่งนครสวรรค์กับไกรทองฉลามร้ายแห่งเมืองพิจิตร ศักดิ์สยามนำฝีพายลูกบ้านเกาะลงเรือหงทองลอยลำเล่นเพลงเย้ยเรือไกรทองท่ามกลางสายตาประชาชนนับจำนวนหมื่นรวมทั้งเจ้าประกายรัศมีแก่นโอบอ้อมวันทิพย์พ่อเลี้ยงศิลป์และคนสำคัญผู้กำหนดชีวิตของศักดิ์สยามคือด่วนดาวเหนือ การแข่งเรือคู่อาฆาตระหว่างหงทองกับไกรทองได้เริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยความตื่นเต้น หงทองพุ่งออกจากจุดเริ่มต้นด้วยแรงใจของฝีพายทุกคน ไกรทองซึ่งมีไกรพนาเวศคู่รักคู่แค้นของศักดิ์สยามเร่งโหมกระหน่ำแรง ฝีพายของไกรทองตามติดมาอย่างกระชั้นชิดท่ามกลางเสียงโห่ร้องเชียร์ของผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อีกประมาณห้าสิบเมตรจะถึงทุนหลักชัย หงทองพุ่งลำลอยละลิ้วนำหน้าไกรทองมาอย่างแรง ศักดิ์สยามยืนเด่นอยู่หัวเรือโยกตัวเข้าจังหวะที่ฝีพายหงทอง ทุกคนทุ่มพายกระแทกน้ำเรือหงทองพุ่งละลิ้วเข้าสู่หลักชัยท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องของชาวนครสวรรค์ ทันใดนั้นเอง เสียงปืนก็แผดก้องขึ้นหนึ่งนัด ทุกคนแลเห็นร่างของศักดิ์สยามที่ยืนเด่นอยู่หัวเรือหงทองผงะหงายกระเด็นจมหายไปกับสายน้ำเจ้าพระยาที่เชี่ยวกราก เรือหงทองพลิกคว่ำลูกเรือกระเด็นตกน้ำกันหมดทุกคน แม่เลี้ยงวันทิพย์ถึงกับเป็นลม เมื่อเห็นร่างของลูกชายสุดที่รักจมหายไปต่อหน้าต่อตา ต่อมาแสนศึกฉุกคิดได้ว่า ด่วนดาวเหนือเป็นนักเลงใหญ่แห่งปากน้ำโพ บางทีอาจจะรู้เบาะแสมือปืนผู้ยิงน้องชายบ้าง จึงไปหาด่วนถึงที่บ้านเพื่อสืบถามเรื่องราว บังเกิญศักดิ์สยามซึ่งทำตัวเป็นผู้สาบสูญสะกดรอยตามไปดู ก็เข้าใจว่าแสนศึกเป็นตัวการในเรื่องนี้ เพราะศักดิ์สยามก็ได้ข่าวมาว่า แสนศึกเป็นลูกชายของด่วนกับคำล่า
จากการพบด่วน แสนศึกได้ทราบว่าศักดิ์สยามยังมีชีวิตอยู่ เพราะเพิ่งปะทะกับลูกน้องของด่วนในร้านคอฟฟี่ช็อปมาหยกหยก แสนศึกดีใจรีบกลับบ้านแจ้งข่าวดีให้พ่อเลี้ยงศิลป์กับแม่เลี้ยงวันทิพย์ทราบ ทันใดนั้นศักดิ์สยามก็โผล่พรวดเข้ามา ชกต่อยแสนศึกด้วยความอาฆาต แม้พ่อเลี้ยงจะห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟัง แสนศึกจึงกลับกรุงเทพไปด้วยความไม่สบายใจ แม่เลี้ยงวันทิพย์เอือมระอาในความเจ้าชู้ของพ่อเลี้ยงศิลป์จึงตัดสินใจกลับเชียงใหม่ ศักดิ์สยามขับรถพาแม่กลับ ระหว่างทางไปแวะลำปาง บ้านของเจ้าประกายรัศมี ศักดิ์สยามนั่งรถม้าตากลมเล่น โดยมีผู้ใหญ่บุญกับโกเฮาะเป็นสารถีให้ เจ้าประกายรัศมีขับรถปาดหน้ารถม้าคันนั้น แล้วกระโดดขึ้นไปนั่งรถม้าคู่กับศักดิ์สยาม ซึ่งมุ่งตรงไปที่วัดเจดีซาว ซึ่งมะลิสาวคนรักกำลังมาถ่ายทำหนังอยู่ที่นั่น ศักดิ์สยามไปถึงกองถ่าย ปล่อยให้เจ้าประกายรัศมีนั่งคอยบนรถม้า ศักดิ์สยามตรงรี่เข้าไปหามะลิด้วยความดีใจ แต่มะลิผู้กลายเป็นนางเอกหนังไปแล้ว ให้การต้อนรับอย่างเสียไม่ได้ ประกอบกับกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายหนัง ศักดิ์สยามจึงต้องยืนคอยอยู่หลังกองถ่าย ครั้นถึงบทที่มีผู้ร้ายข่มขืนนางเอก ความหมั่นไส้พวกถ่ายหนังเป็นทุนอยู่แล้วด้วย ศักดิ์สยามจึงปราดเข้าไปเตะผู้ร้ายในจอ จนกระทั่งกองถ่ายชุลมุนวุ่นวายไปหมด ศักดิ์สยามจากไปอย่างขุ่นแค้นที่ประจักษ์ชัดในหัวใจของสาวคนรัก
ศักดิ์สยามพาแม่เลี้ยงวันทิพย์ไปส่งถึงเชียงใหม่ แล้วขอตัวแม่กลับปากน้ำโพ โดยตั้งใจไปหาเสือแมน เพื่อสอบถามหาต้นตอมือปืนที่ยิงตนตกน้ำ ระหว่างทางถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สะกดรอย ท่าทางไม่ค่อยดี ศักดิ์สยามจึงเร่งรถให้เร็วขึ้น ล่อให้มอเตอร์ไซค์ไล่ตามด้วยความเร็ว ทันใดนั้น ศักดิ์สยามก็หักรถ บี เอ็ม เลี้ยวกลับกลางถนนทันที เป็นเหตุให้มอเตอร์ไซค์ที่แล่นมาอย่างรวดเร็ว เบรกไม่ทัน จึงชน บี เอ็ม เข้าเต็มรัก สองดาวร้ายบาดเจ็บ ศักดิ์สยามจึงใช้ปืนขู่ถามถึงผู้จ้างวานมา คนร้ายบอกว่าเป็นไกรพนาเวศ คู่แข่งเรือจากพิจิตร ศักดิ์สยามกำลังตระเวนหาอินตา มือปืนแห่งสลกบาท วันทิพย์ซึ่งอยู่กับคนใช้ตามลำพังที่บ้านเชียงใหม่ ก็ถูกคนร้ายลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่สองล้าน แสนศึกทราบข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์ รีบกลับปากน้ำโพ ติดตามเรื่องทันที แสนศึกตีสนิทกับโอบอ้อม ลูกสาวคนเดียวของโอบบุญ เพื่อล้วงความลับ จนสืบได้ว่าแม่เลี้ยงถูกจับอยู่ที่ไหน ศักดิ์สยามและพ่อเลี้ยงศิลป์ตัดสินใจยอมนำเงินสองล้านไปแลกเปลี่ยนกับตัวแม่เลี้ยงวันทิพย์ ณ ที่นัดหมาย หมู่บ้านมะขามเรียง แสนศึกพาพรรคพวกประกอบด้วย ผู้ใหญ่บุญ โกหะ แก่น ไปยังที่คุมขังของวันทิพย์ ฝ่ายเสือแมนผู้ถูกแอบอ้างชื่อว่าเป็นโจรฆ่าไถ่ ก็พาลูกน้องมุ่งไปยังหมู่บ้านมะขามเรียง เพื่อต้องการดูหน้าผู้แอบอ้าง แสนศึกยอมกราบ ด่วน ดาวเหนือ และยอมเรียกว่าพ่อ เพื่อขอไถ่ชีวิตของวันทิพย์ แม่ผู้โอบอุ้มเลี้ยงมาด้วยความรัก ศักดิ์สยามพาตำรวจล้อมบริเวณนั้นไว้ทั้งหมด ทุกอย่างทุกชีวิตที่ผูกพันกันมาด้วยความรักและความอาฆาต เกิดความชุลมุนณตรงนี้ ใครจะเป็นอย่างไร และโฉมหน้าของผู้ชักใยให้พี่น้องหมางใจกัน จะเปิดขึ้นณตรงนี้เช่นเดียวกัน
แควเสือ จากบทประพันธ์ของศักดิ์สุริยาจากนิตยสารบางกอก ประสิทธิ์ ศิริบรรเทิงสร้างบทภาพยนตร์ บริษัทผู้สร้าง พลสันภาพยนตร์ พลสัณห์ ศรีหาผล อำนวยการสร้าง ประวิทย์ ลีลาไวกำกับการแสดง นำแสดงโดย ครรชิตขวัญประชา สุทิศาพัฒนุช ร่วมด้วย ชนะศรีอุบล สุรสิทธิ์ สัตยวงศ์ เมตตารุ่งรัตน์ รัตนาภรณ์อินทรกำแหง เยาวเรศนิสากร สุวินสว่างรัตน์ สิงห์มิลินทราศัย น้ำเงินบุญหนัก สุคนคิ้วเหลี่ยม และดาวรุ่งฟ้าดวงใหม่ พิมพาน่านรำไพ ฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โรงภาพยนตร์ Kings และออสการ์
เรื่องย่อหนังไทยเรื่อง แควเสือ จากนิตยสารดารารีวิว ฉบับที่ สิบ ประจำเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จัดทำโดย ดาราย้อนยุค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ